กิจวัตรประจำวันนะครับ หลังจากเก็บกู้รอบเสร็จนะครับ ลูกเรือก็จะมาเลือกปลาออกจาก ปูขี้ไก่นะครับ หรือปูหินนะครับ ปูหินปลาเป็นรายได้พิเศษของลูกเรือนะเพื่อนๆเห็นตัวเล็กแบบนี้อย่าดราม่านะครับ ไม่ใช่ปูเล็กนะครับ ไซส์เขาแค่นี้นะครับ นี่นะครับ รายได้พิเศษของลูกเรือนะครับ เขาก็จะขายมาแบ่งกันนะครับ เงินสิบบาทยี่สิบบาทสามสิบบาทหรือร้อยบาทของคนเราไม่เท่ากันนะครับสำหรับของลูกเรือนะครับ หลักสิบหลักร้อยก็ดีใจนะครับ ขายมาก็มาแบ่งกันไว้ซื้อของลงเรือครับผมซื้อขนมนมเนยครับ ส่วนที่เห็นนี่คือปลากระเป้าเหลี่ยมนะครับ ไม่ต้องดราม่านะครับเขาเข้ารอบมาแล้วก็เข้าตุยไปแล้วนะครับเพื่อนๆโอ้โหคลื่นลูกนี้ใหญ่ นี่นะครับ กิจวัตรประจำวันครับผม เดี๋ยวเขาก็จะยกไปท้ายเรือ อ้าวหน้าเรือมีนี่ ตู้หัวเรือมีน้ำแข็งเปล่าล่ะ มีน้ำแข็งเยอะเมื่อวาน
เราแต่ แดงเรา
ปลาครับหนึ่งวันครับได้แค่นี้ครับ ก็น่าจะได้สัก ร้อยกว่าบาทสองร้อยนะครับปลานะครับ ปูหินอีกนะครับ ลูกเรือสี่คนนะครับ ก็จะได้อยู่ประมาณคนละสองสามร้อยนะครับ นู่นครับ เอาไปดองตู้แล้วครับผม อย่างที่ผมบอกนะครับ เงินสิบเงินยี่สิบของคนเราไม่เท่ากันนะครับ โอ้ลูกนี้ โอ้โหเอียง สำหรับลูกเรือนะครับสิบบาทยี่สิบบาทก็มีค่านะครับ บางทีน้ำส้มนะครับหนึ่งขวดนะครับดีโด้นะครับขวดละห้าบาทสามบาทนี่ก็ชื่นใจแล้วครับผม โอ้ขึ้นนี่ครับ นู่นครับปูหินเล็กนะครับ หรือเรือภาษาเรือไม่ใช่ภาษาเรือสิผมเรียกปูขี้ไก่นะครับ แต่คนอื่นอาจจะเรียกเป็นปูหินนะครับ แต่ว่าผมเรียกปูขี้ไก่นะครับ ชุบแป้งทอดอร่อยมากนะครับ หรือว่า สดๆนะครับ ดองน้ำแข็งเย็นๆนะครับตำน้ำจิ้มซีฟู้ดนะครับ จิ้มน้ำจิ้มซีฟู้ดหวานเจี๊ยบครับผม ปูม้าก็อยู่ในถังนะครับ ก็ได้ประมาณสัก ร้อยนะครับ หรือเก้าสิบกิโลถึงร้อยนะครับ ก็ถือว่าไม่ดีเท่าที่ควรครับผม โอ้โหลูกนี้ โอ้ลูกนี้ลูกนี้ลูกนี้ นี่ครับ โอ้โหลูกนี้ โอ้ โอ้เรือเอียงขอบคุณที่รับชมคลิปครับผม